สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายเตียวมานั่งพักกินกาแฟเด้อจ้ะ กาแฟกับไอ้ขนมปังนี่ เห็นบ่จ้ะ โอ้ย แดดแฮง อุตส่าห์หลบอันนี้ได้นี่ เห็นบ่จ้ะ โอ้ย กาแฟ มาเบิ่งเด็กน้อย เขาหัดเด็กน้อยเก็บขยะ ก็เลยมานั่งกินกาแฟ กินขนมปัง อยู่โรงเรียนเขาจะมีให้กินขนมปังด้วยจ้ะ จะมีให้กินขนมปัง ขนมปังจ้ะ ยายเตียวนั่งกินกาแฟกับขนมปังเบิ่งเขาหัดเด็กน้อย หัดเก็บขยะ เลาะอ้อมโรงเรียน รอบโรงเรียน แล้วก็มาแยก หัดเด็กน้อยแยกขยะจ้ะ แดดดีดี ฝนบ่ตก แดดดีคักดีแน่ ยายเตียวก็เฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะจ้ะ โรงเรียนนี่ล่ะจ้ะ มาเมืองนอกบ่สบายเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ชีวิตก็ได้ ตั้งแต่ก้าวมาอยู่สวีเดน บ่เคยสุขสบายนำเขาจักเทื่อจ้ะ ปีหนึ่งก็กลับบ้าน กลับเมืองไทยเทื่อหนึ่ง บัดนี้ปีนี้บ่ได้กลับแม่จ้ะ ว่าสิกลับก็โคโรนาก็มาจ้ะ ก็เลยบ่ได้กลับนำเขา เลยบ่ได้กลับได้หยัง เลยเฮ็ดงานต่อ เฮ็ดงานจนกว่าพุ้นละ บ่แน่ว่าสิกลับปีใหม่ ปีพุ้นละ มันสิเป็นตาได้กลับบ่ รอเบิ่งสถานการณ์ก่อนจ้ะ ยามมัน หยุดงานหน้าร้อนใกล้สินะฮอดตักอันหมากไม้แล้วเด้จ้ะ เดี๋ยวยายแตวสิพาไปถ่ายให้เบิ่งยามตักหมากไม้ปีนี้ก็บ่ฮู้คือกันว่าอันคนที่เขารับซื้อเฮาเก่าๆน่ะ เขาจะขายบ่เขาเนี่ยบ่เมื่อวานก็มีอันทางข้อมูลเขาก็โทรมาหาอยู่ว่าสิขายอันหมากไม้อยู่ตลาดคือเก่าบ่บัดนี้ก็เลยว่าโอ้ยก็บ่ฮู้คือกันว่าอันโคโรนามันสิไปฮอดส่ำใด ถ้ามีโคโรนามันก็น่าเสี่ยงจ้ะ เพราะว่าเมืองสวีเดนนี่เขาบ่ได้กักโตคือจั่งอันบ้านเฮาเด้เขาปล่อยอิสระเลย เบิ่งแหน่อัน อยู่นำกันเป็นหมู่เป็นหมู่คือกันมื้อยามมื้อเนี่ยพวกวัยรุ่นพวกนี้ยามมื้อแลงก็ย้านคือกันเฮ็ดงานก็ต้องระวังคือกันบ่กล้าเข้าใกล้เด็กน้อยหลายยามเด็กน้อยเข้ามาในอันนี่เฮาก็ออกข้างนอก พวกครูคือกัน ถ้าบ่จำเป็นก็สิบ่อยู่ใกล้เขาจ้ะแต่มันก็เสี่ยงคือกันล่ะเฮ็ดงานเนาะทำความสะอาดลางคนก็สิว่ายายแต๋วเฮ็ดงานหยังอยู่โรงเรียนทำความสะอาดเด้อจ้ะทำความสะอาดโรงเรียนหน้าเก็บเห็ดก็สิเก็บเห็ดเด้อจ้ะมันสิมีเห็ดให้เก็บบ่ปีนี้มันคือแล้งแท้ฝนยังบ่ทันตกเลยแล้งแล้งกินนำเว้านำเด้อจ้ะยายเตียวมาอยู่อันสวีเดนนี่ก็12 ปีแล้วเด้อจ้ะ12 ปีแล้วมาอยู่เมืองนอก12 ปีแล้วอดีตเนาะจ้ะฝรั่งเอามาอยู่เมืองนอกนำตั้งแต่กี้ก็เฮ็ดงานอยู่ภูเก็ตพุ่นล่ะจ้ะไปอันเฮ็ดงานกับหมู่หมู่เขาเปิดร้าน พวกบาร์เบียร์ล่ะจ้ะถ้าว่าบ่ไปเฮ็ดจั่งซั้นคือสิบ่พ้อฝรั่งนำเขาดอก ก็ไปหมู่เขาสอน หมู่เขาเปิดร้านเขาให้ไปขายของซอยเขา เว้าง่ายๆ ก็คือบาร์แหละเนาะจ้ะ จั่งสิพ้อฝรั่ง ถ้าสิถามว่ายายเตียวมาอยู่สวีเดนได้จั่งใดก็ได้ ถ้าบ่ไปเฮ็ดงานจั่งซั้นก็บ่ได้มาอยู่นำฝรั่งเนาะจ้ะ มาอยู่นี่ก็โดนแล้วล่ะจ้ะ อยู่กับพ่อใหญ่นั่น 11 ปี อยู่กับพ่อใหญ่เก่า อยู่นำเพิ่น 11 ปี เลิกกันได้ปีหนึ่งแล้วจ้ะ เลิกกันกับพ่อใหญ่เก่า เขาน่ะเป็นบ้าเป็นบออิหยังก็บ่ฮู้นำเขา เขาเป็นบ้าเป็นบอเขาเอง โอ้ย บ่สุขสบายเลยจ้ะ เขาบ่ฮักเฮา มีแต่เฮาฮักเขา มีอิหยังกะนี่เขาเลยบ่รวยจักเทื่อ ให้แต่เขาหลายก็ได้ ซอยแต่เขา ฝรั่งก็บ่ได้ฝรั่งรวยคือเพิ่นวาสนา เด็กน้อยมันเก็บขยะ วาสนายายเตียว วาสนายายเตียวก็พอปานนี้ล่ะ <laughs> เอาไว้ว่างๆ มื้อใดว่างๆ ถ้าอยากฮู้ความเป็นมาของยายเตียว เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอยู่จ้ะ จ้า จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ยายเตียวหน่อยเด้อจ้า หวัดดีจ้า